Yamaha E01 มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าล้วนเตรียมผลิตจริงที่โรงงานญี่ปุ่น พร้อมส่งเข้าไทยปลายปีนี้ ปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านั้นเรียกว่ากระแสแรงอย่างมาก ไม่เฉพาะรถยนต์เท่านั้น กลุ่มจักรยานยนต์ก็ไม่แผ่วเช่นกัน หากยังพอจำกันได้ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2022 ที่เพิ่งผ่านพ้นมา หนึ่งไฮไลท์เด็ดในงานที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากนั่นก็คือ Yamaha E01 รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า 100% จากค่าย Yamaha ซึ่งหลังจากการอวดโฉมแล้วทำให้หลายคนเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเจ้า Yamaha E01 คันนี้จะถูกทำตลาดในเมืองไทยเมื่อไหร่ และราคานั้นจะแพงหรือไม่ ล่าสุดโอกาสที่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันดังกล่าวจะเข้าทำตลาดในไทยนั้นเริ่มชัดเจนมากขึ้น เนื่องจาก Yamaha E01 ล็อตแรกจำนวน 200 คันนั้นกำลังจะถูกเริ่มเดินสายการผลิตที่โรงงานอิวาตะของ Yamaha Motor ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว และจะมีการส่งเข้ามาอย่างประเทศไทยด้วย สำหรับ Yamaha E01 ภาพรวมการออกแบบตัวรถโดยรวมนั้นไม่ได้แตกต่างไปจากมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปทำให้การเปลี่ยนมาขับรถคันนี้ไม่ต้องมีการปรับตัวใดๆ ด้านสมรรถนะของรถนั้น ตัวรถติดตั้งมอเตอร์ขนาดเล็กน้ำหนักเบาขนาด 8.1 กิโลวัตต์ ที่จะให้พละกำลังเทียบเท่ากับรถยนต์น้ำมันขนาด 125 ซีซี ทำความเร็วได้สูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงบิดของรถนั้นอยู่ที่ 30.2 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที ด้วยอัตราทอร์กสูงตั้งแต่รอบเริ่มต้นนั้น ทำให้รถคันนี้ขับสนุกมากขึ้น เร่งติดมือตั้งแต่รอบออกตัว นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมดให้เลือกใช้งาน ตามสภาพถนนและการเดินทาง เริ่มต้นจาก Eco Mode เหมาะสำหรับการขับขี่ทางไกล เพื่อจำกัดการใช้พลังงานของแบตเตอรี่ และจำกัดความเร็วสูงสุดให้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Standard Mode หรือโหมดการขับขี่ทั่วไป เหมาะสำหรับการขับขี่ใช้งานทั่วไปภายในตัวเมือง ด้วยช่วงความเร็วที่ 30-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโหมดที่ 3 คือ Power Mode โหมดที่จะดึงกำลังสูงสุดของมอเตอร์ออกมาใช้งาน ซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ขึ้นเนินและการเร่งแซง ที่สำคัญตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับโหมดถอยหลัง ที่จะช่วยให้คุณสามารถถอยรถออกจากพื้นที่จอดได้ง่ายขึ้น และเบาแรงขึ้นอีกด้วย โดยพลังงานทั้งหมดของรถนั้นจะถูกจ่ายด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประสิทธิภาพสูง ความจุ 4.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ทางยามาฮ่านั้นพัฒนามาเพื่อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้โดยเฉพาะ โดยตัวรถนั้นสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 104 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง สำหรับการรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวแบตเตอรี่สามารถชาร์จไฟจาก 0 ถึง 100% ได้ในเวลา 5 ชั่วโมง เมื่อชาร์จกับไฟบ้าน AC ธรรมดา 200 ถึง 240 โวลต์ ส่วนการชาร์จไฟแบบ Quick Charge นั้น สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 90% ได้ในเวลา 1 ชั่วโมง ส่วนหากต้องการเดินทางไกล ตัวรถก็มาพร้อมกับที่ชาร์จแบบพกพาที่สามารถติดรถไปด้วยได้ทุกที่ สำหรับ Yamaha E01 จะถูกผลิตล็อตแรกจำนวน 200 คัน ที่โรงงานอิวาตะของ Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่น และส่งไปยังยุโรป ไต้หวัน มาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมถึงประเทศไทย ที่จะได้โควต้ามาประมาณ 40-50 คัน เพื่อนำมาวิ่งทดสอบโดยพันธมิตรหลายราย ส่วนการทำตลาดนั้นต้องติดตามกันต่ออีกนิดว่า Yamaha ประเทศไทยนั้นจะมีแผนการทำตลาดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมนั้นน่าจะออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ โดยภาพรวมแล้วทั้งรูปลักษณ์การออกแบบบวกกับสมรรถนะของรถแล้ว หาก Yamaha ชิงเข้าตีตลาดรถกลุ่มนี้ก่อนใคร เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับจากชาวไทยอย่างดีแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับ Yamaha E01 คันนี้ น่าสนใจหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ